There's a pyramid of power with eyes that can see it all. Cameras to capture your image at City Hall. Realize they listen whenever you make.
ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ glacius นะครับ ในตอนที่สามนะครับ ผมจะแนะนำเทคนิคการเล่นห้องกลางด่าน Downtown นะครับ ในการเล่นห้องกลางด่าน Downtown นะครับ ในจังหวะแรกนะครับ ให้เราเนี่ยควรที่จะปาควันไปไปตรงหน้าห้องกลางนะครับ เพื่อที่
สื่อสาร
จะได้ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่เห็นว่าเราดันออกไปหรือเปล่านะครับ หรือว่า
มันจะบีบี
ทำให้เขาเนี่ยอาจจะแจ้งเพื่อนในทีมเนี่ยไม่ขาดนะครับ มุมนี้นะครับ เป็นมุมที่คนส่วนใหญ่นะครับ ที่อยู่จากข้างบนเนี่ยจะล็อกลงมาในห้องกลางนะครับ เพื่อที่จะเล็งว่าเเราเนี่ยดันออกไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราเกิดใกล้เนี่ย ผมแนะนำว่าเราก็มาล็อกดูเพื่อที่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งผ่านไปหรือเปล่านะครับ เราจะได้แจ้งเพื่อนได้นะครับ แต่ถ้าจะวัดมุมนี้ผมแนะนำว่าได้บ้าง เพราะว่าเราเนี่ยเสียเปรียบตรงที่ว่าเขาเนี่ยสามารถยิงแฮกประตูใส่เราได้นะครับผมส่วนข้อดีของการให้ห้องกลางนะครับ ก็คือถ้ามีฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้าอยู่ในห้อง L หรือคาเฟ่ A เนี่ยนะครับ เราจะสามารถได้ยินเสียงจากในห้องกลางนะครับ เสียงเดินแล้วเราทำให้เราสามารถแจ้งตำแหน่งเพื่อนได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดมุมสู้หรือดูอะไรเงี้ย มุมนี้นะครับเป็นมุมเนียนเนียนหลังประตูใกล้นะครับ ก็ในมุมนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เล่นในจังหวะที่ถ้าเพื่อนแจ้งว่า L มีนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะต้องต้องการที่จะถอยถอยกลับเพื่อที่จะไปตี A เนี่ย ถ้าเราเข้ามาเนียนในตรงเนี้ยโดยที่แบบเงียบๆนะครับ เราก็อาจจะทำให้เราได้ยิงฟรี เพราะว่าคนที่ถอยกลับนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะต้องวิ่งเข้าห้องกลางเพื่อที่จะมาตัดเกมนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้เช็คในจังหวะนั้นนะครับ เขาจะแบบรีบวิ่งเข้ามากันอะไรเงี้ยทำให้เราสามารถยิงฟรีได้นะครับ ครับผม ส่วนการเล่นหลังม่านใกล้นะครับ การเล่นตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเล่นเนี่ยเพื่อที่จะออกไปตัดโซนโซนทางขวานี้นะครับ แต่ว่าเราต้องระวังโซนหน้าหน้าห้อง L ด้วยหรือบนฐานนะว่ามีตัวล็อกอยู่หรือเปล่า ถ้าเราเล่นตรงนี้เนี่ยแล้วเราเห็นเราฟังเสียงเอานะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขากำลังเดินหรือว่ากำลังควักระเบิดอะไรเงี้ยครับ เราสามารถที่จะออกไปยิงเขาฟรีได้นะครับ ในจังหวะหนึ่งแล้วก็ถอยถอยกลับครับผม ส่วนถ้าเราจะเล่นนอกห้องกลางนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเล่น ชิดทางขวาไว้จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า เราควรที่จะปล่อยห้องกลางออกมานะครับ แต่ก่อนที่จะปล่อยห้องกลางออกมาเนี่ย เราควรที่จะเล่นแบบ อย่างเงี้ยครับ แบบโดดไปโดดมาแบบดูเพื่อที่ให้รู้ว่า มีคนเดินเข้าไปเนียนในห้องหรือเปล่า ไม่งั้นเราอาจจะแบบ โดนตัดเกมได้ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาเข้ามาเนียนนะครับ เราต้องจะค้าสายตาแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปแลกหรือว่ายิงสู้ อะไรมากนะครับ การเล่นการเล่นกลางนะครับ ถ้าเราเกิดใกล้ เกิดใกล้ที่นี่หมายถึงว่าเราเกิด หน้าห้องกลางใกล้นะครับ ในจังหวะแรกให้เราเราสามารถที่จะ วิ่ง ดันไป ตรงนี้นะครับ คาเฟ่ A นะครับ ได้ในจังหวะแรกเพื่อที่จะไปตัด ถ้าเพื่อนแจ้งว่าทีมนี้ชอบเดิน A ไวหรืออะไรเงี้ยครับ แต่การเล่นอย่างนี้นะครับจะไม่สามารถเล่นได้บ่อย ครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะ ล็อก ดูเราอยู่ว่า เราดันหรือเปล่านะครับ เราก็ อาจจะต้องแบบโดนลุมบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องเล่นบ่อยครับผม นี่ก็เป็นเทคนิคการเล่น กลางนะครับ โดยตอนต่อไปนะครับจะเป็นตำแหน่งไหนนะครับ ก็ขอติดตามกันต่อไปนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ
Helmet protection.